สวัสดีครับวันนี้พบคุณซิปเปอร์เฮเยอร์เกมทีวีแล้วครับผมชินนะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นกันต่ออีก Drug Run part ที่สองนะครับ ซึ่ง skin ไม่โหลด ดีครับ skin ไม่โหลด โอ้ยโอเค มาเลยกันเลยเอ้ย อะไรวะอ๋อเชฟเชฟโดไม่ใช่โอ้ skeleton scout อีกแล้ว เอามาทำเพื่อนะมันมีอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่า นี่วับตึกอือเอา scout มาทำไม Have if you if you have to power break the rod one if you not go back there are three instead of multiplayer. Not inside the creeper brain you need to under the glass. โอเค เขาบอกว่าให้ไปพาครัวต่อที่เนเธอร์นะฮะ ก็จัดไปแป๊บ โอเค มาต่อกันเลยกับ โอ้โห lag ไม่มีสักครั้งไหมที่เนเธอร์เข้ามาแล้วมันไม่ lag เนี่ย โอ้กิบเยอะเยอะเยอะอีกนิดหนึ่งเฮ้ย โอเค ได้ยากเลย ผมไม่ได้อัดต่อนะ ผมอัดมาจากวันต่อไปจากวันที่ผม cast รอบแรก โอ้ย โอ้แบบแบบ command block นี่น่าจะเป็น part สุดท้ายมั้งผมไม่แน่ใจนะ ต้องดูว่ามันยาวไหม ถ้ายาวผมก็น่าจะตัดเหมือนคลิปที่แล้ว แล้วก็ถ้าถ้าสมมติว่าสงสัยว่าคีย์บอร์ดผมดังเพราะว่าคีย์บอร์ดผมอะซื้อมาใหม่นะครับ มันเป็นคีย์บอร์ดเกม คีย์บอร์ดสำหรับเล่นเกมเสียงจะดังหน่อย และอย่างนึงคือไมค์ของผมอะมันดูดเสียงอะนะครับ มันก็เลยปิดเสียงคีย์บอร์ดไปด้วย โอ้ยนกโอ้โห ไปไงต่อวะ โดดแล้วเว้ย ไม่รู้อะไม่ผ่านก็ช่างมันเล่นใหม่ได้ เฮ้ย lag โอเค ดึง ดึง จัมป์กระโดดลงไปแล้วเว้ย เฮ้ย อู้ lag ลงมาใหม่ โอเค โอ้ lag lag Quick move your butt อ้าว จะห้ามขยับตูดทำไมวะ Try to follow glowstone ปึ๊บนานจำบูทว่าแหละแบบนี้ ลองตาม glowstone ดูแล้วกันนะ แหลกเหลือเกิน โหแหลกสุดๆอนุญาตครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ปรับ ลงมาหน่อย ไม่ต้องใช้อะไรมากหรอก ชักเนี่ย Render Distance เรียบร้อย โอเค ถึงแล้วครับ เอ้ย เดี๋ยว อึบ อ๋อ ว้าว โอ้ ตก เดี๋ยว ถูกแล้วนี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถูกแล้ว ถึงแล้วครับ อะไร จับบูทไปเลย พวก ไปเลยพวก แล้วก็ ไง ไงต่อ ตามกดสโตนเหมือนเดิมเนาะ อุ้ย เล่นงี้เลยเหรอ พวก โอ้ย speed boost หมด ขอแป๊บนึงนะครับ สักครู่ โอเคครับ กลับมากันต่อนะครับ ไป อืม Rocket Launcher Prime ดู จัดไปเนี่ยนี่อะไรวะ เฮ้ย กระโดด อู้ว่าแล้วนั่นไง Rocket Launcher ของอ่า ไปต่อครับ มีอะไรแล้วมั้ง กลับเถอะ กลับมาที่เดิม อืม งงง เดี๋ยว จะบอกว่ามันซ่อนเหมือนในคลิปที่แล้วนะ หาต้องตาย นี่เยอะไม่มี ขอบินหาแล้วกันนะ ไม่มีจริงเหรอ เฮ้ยอ่ะ กลับไปดูหน่อย อืม มันจะไม่มีอะไรแล้วมั้งทุบเลย ตึก ไม่แม่อะไรนะ ตึก เช็ค speed ดีมี speed เยอะก็ดี
ร้อนชิบเป๋ง
ดีง่ายด่านนี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกโทรติ้งโทรอะไรวะ อืม เออ อันนี้มันนักแคสเกมเขาไอ้นักแคสเกมน่าไม่ได้แค่เกมหมดเลยนะครับ ตรงนี้สี่คนนี้ ไปต่อ โทรมันก็ไปต่อ นี่โกงเกียนแป๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โทรกระโดดขึ้นบล็อก เห็นแล้วแบบแบบขึ้นบล็อกบล็อกไดมอนด์โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีดีไปต่อรอดอยู่แล้ว มันไม่ได้ง่ายนะแหลกจุดนี้น่าจะจุดนี้เออโอเคบินลงแปะเฮ้ยขึ้นแล้วพอดีกว่าอ่าขึ้นมาแล้วดูดีกว่า Thanks for playing อ่าอ่า Thanks for playing นะครับผม จบแล้วอ้าวกลับมาที่เดิม โอ้แบบนี้มันอะไรเจ๋งมากเลยนะตอนนี้ ก็ขอบคุณมากเลยครับ คุณสร้าง Crafting Vegeto นั่นเองครับ ก็ถ้าแมปต่อไปผมก็จะลองเล่นแมปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแมปที่น่าสนใจผมจะมาแคสกันต่อ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ